อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Happy นะครับ กับเกม GTAv Roleplay นะครับ อันนี้เราอยู่ที่เมืองโนวันนะครับ ก็วันนี้เราจะทำการปลอมตัวเข้าไปตีอาวุธที่เลเบล ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาตัดผมก่อนนะ ต้องมาหาร้านตัดผมก่อน ข้างหน้า ไปเลือกทรงก่อน อ่าสองนี้แหละ โอเค แค่นี้ก็เนียนแล้ว โอ้โห หลังลง เนียนนะครับ เนียนนะครับ เรา snowman ออกก่อน เยส
เท่ากับห้าร้อยสี่สิบห้าร้อย เรารอบหนึ่งเราทำได้เท่าไหร่นะแปดสิบ ร้อยแปดสิบเป็น ร้อยสิบร้อยสี่สิบ
ลูกชิ้น
เท่ากับอีกสามรอบฮะสองจุดห้าน่าจะอีกสามรอบ
โอเคฮะ
ใช่ ปะ
เอาเอาแล้ว
ตีอะไรอ่ะ ตีอะไรพี่
ครับ
ตีตีอะไร
อ๋อไอ้ทำงานบ้านครับ
เฮ้ย
<laughs>
เมื่อกี้ไปเจอไอ้แข้งเราอ่ะ อยู่ในพุ่มไม้อะตำรวจขับผ่านอะ
โอ้โห เผื่อฟุกเผื่อฟุกเป็นเด็ก
แต่แต่พี่เห็นไง เอ๊ะไปถามพุ่มไม้ทำอะไรอะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวพี่เคนน่าจะผมไปกันนะ ผมไปซื้อไง พี่เคนมีเมล็ดกัญชาขายผมไหม
เอาไปใส่ตู้สภาหมดแล้วดิ
ผมเลย
มีหรือเปล่า
อ๋อ
ขอ
เงินแดงครั้งละพันห้า แรกไป กันแตก เย็ด ไอ้เหี้ยครั้งเดียวติดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูติดครั้งเดียวติดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เย็ด ไอ้เหี้ย ตีอย่างอื่นต่อ ไอ้สัส ตีนี่ละกัน ไป เกิน เย็ด ไปเอากันแตก ไปกันแตกผู้ชม กันแตก สี่ใบ ไป เย้ติดครั้งแรกเลยเวลสี่ ไป ร้องไห้อ่ะไอ้เหี้ย ตีเวลสี่ครั้งเดียวติดอ่ะอย่างตึง ยังตึงยังลุ้นปลอมตัวมาด้วยตอนนี้มันเพิ่งจะสามทุ่มเลยนะผู้ชม ตีจนกว่ามันจะติดแหละปลาฉลาม ติดเถอะไอ้เหี้ยหาของเยอะหาของนะโอ้โห กี่ครั้งแล้วเนี่ย ได้อีกสองครั้ง ฉลามอีกสองตัว ไปสองครั้ง โอ้ติดไม้พูก็ดีแล้ว ปากฉลามติดอีกทีก็จะดีมาก สองทีท่านผู้ชม ตึงๆไป หาของยากนะเว้ย โอ้ในไม้พูตีตีครั้งเดียวติดนี่ใช้ได้เลย น้ำตาจะไหล มาให้กูหน่อย โอ้โห ใครโทรมาวะไอ้เหี้ยเอ้ย โหลโหล โหล
ฮัลโหลพี่
ว่าไง
เราได้ยินไหม
เอออยู่ไหน
เอออยู่อู
เออว่าไงว่าไง
เออพอดีผมเออพี่เอาชื่อผมออกหรือยังตลอด
เอาออกแล้วมั้ง
อะทำไมครับว่ามีคำว่ามังด้วยอ่ะ
ต้องถามผบอีกทีอ่ะ
ผบมาไหม
ไม่เห็นเลย
โอเคครับ
เฮ้ยกูตีติดแล้วนะ
เวลห้า
เวลสี่เวลสี่ไม้พู
อ๋อโอเคพี่
โอเค เก็บก่อน เรายังเหลือแร่ อยู่สิบแปด เท่ากับตีได้ประมาณเก้าทีนะ เก้าที ขาดแร่อันนี้โอเค แล้วท่านผู้ชมนี่ก็เจ๋งสุดละ ไปแต่งตัวเหมือนเดิมดีกว่า โคตรตึงโคตรสุดอะ วันนี้เราสรุปเลยเนาะตีไม้พูครั้งเดียวติดเลยนะครับเวลสี่แล้วก็ ตีปากฉลามไปห้าครั้งเนาะ เวลสี่ปากฉลามยังไม่ติดเนาะ แต่เรามีของในตู้ตีได้เก้าครั้งเนาะ เดี๋ยววันอื่นเราค่อยมาตีกัน อันนี้เหรียญประชาชนเรามีเท่านี้ <laughs> ไปแลกมาหกสิบเหรียญ งวดหน้าเอาให้ได้เก้าสิบเหรียญแล้วก็ไปตีปากฉลามใหม่ โอ้กระตุกกระตุก ใครเนี่ย ฮัลโหล
ครับ
เอ้าน้องโนเหรอ
ครับ
โอ้เต้นหยองหยองจำพี่ได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ ใครอ่ะ
โอ้จำพี่ไม่ได้เนี่ย
ใครอ่ะ
อะ
ใครอ่ะ
ผัดมาปะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้น้องโนจำพี่ไม่ได้จริงเหรอ
ใครอ่ะ
โอ
แบบใบใบใบนิดนึง
้ พี่เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ ชื่ออะไร
เอ้าลูกกูไปไหนอะ
อ่ะ
เออคุณคุณ
ไดโน ครับ
จำจำผมได้ไหม
ใครครับเนี่ย
โอ้ ไม่มีใครจำได้เลย
อะไร อะไรนะไหนแป๊บนึงนะผมขอดูหน้าหน่อย
ปกติผมสีนี้หรือเปล่า
ไม่พอดีพี่เพิ่งแปมปลอมตัวไปตีของที่เรเบลมา
เดี๋ยวใครเนี่ยพี่เปาเหรอ
นั่นไง ใครจะไปจำได้ล่ะ
ใครอะ
พี่แฮปปี้เอง
โอ
โอ้โห
้
นี่แล้วพี่ไปตีมาครั้งเดียว
ตามรวด
นี่อยากจะบอกยี่ฮิว
อู้
เออฉลอง
ไปดีกว่า
สี่สาม
ฮะ
สี่สามทับฉลองหน่อย
ฉลอง
เฮ้ยเด็กโอ้โห
ฉลอง
ฉลองหน่อย
อ่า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 ฉลองอ่ะ
เฮ้ยไดโนเฮ้ย
ว้าวฉดชิงช้า
โอ้โห
หัวเสียตังค์เด้อเทะ อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับว่าไงครับ
คุณโควะเนี่ย
ใช่ครับใช่
อ๋อจำผมได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
จำได้ที่เสียงนี่แหละ
เอออันนี้มาตีมาปลอมตัวมาเมื่อกี้
อ่า
ไง
โอ้ ถ้าไม่บอกถ้าไม่พูดนี่จำไม่ได้หรอก
สี <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นตัวเหมือนเดิมก่อน
ครับ ครับ ครอบครัวมีกี่คนทุกคนห้าปะ ครอบมาเป็นครอบครัวนี่คือห้าปะ
เฮ้ย ส่งยังแบดแซดยังบ่อยใช่
อุ้ย
ชายแบดบอย
นี่ตัวตึงสอนอแล้วครับเนี่ย
ใช่ใช่พอดีผมปลอมตัวน่ะ
<laughs>
ผมปลอมตัวไปตีอาวุธที่เลเบลอ่ะ
เอาเมื่อกี้อะครับ
ใช่ ใช้บัตรครับใช้บัตรใช่ใช่
โอ้โหตึงขึ้นใช่อุ้ย
เออ
ไอ้ยคุณพี่นี่รถอะไรครับ
ครับอ๋อรถ
รถสอนอเหรอ
ไม่ใช่อันนี้รถ chopper ห้าหมื่นครับรถคันห้าหมื่น
โอ้ยเท่จังอะ
ใช่ใช่ รถนาซีรถนาซี
ครับเจอกันครับ
ครับเจอกันเจอกัน ครับก็จากเมื่อกี้ที่เราไปเลเบลมานะครับแล้วเราก็ไปตีอาวุธมา ก็ตีติดแล้วสำหรับเลเวลสี่เนาะวันนี้เราก็คงได้ดูการตีอาวุธเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีไม้เลเวลดีๆก็ขยันขยันฟาร์มเนาะแล้วก็ไปตีมันมีโอกาสครับทุกวันที่เราไปตีก็คือโอกาสติดนั่นแหละ เจอกันบ๊ายบาย